คนที่ไม่เชื่อ ไม่ต้องลบหลู่จบ เพราะของที่มันมองไม่เห็นนะแม่งน่ากลัวนะเว้ย กูบอกเลย
แต่กูเป็นห่วงพี่ไข่ปลา มึงดูพี่เขาปาชดาขนาดนั้นอะ จะไม่เป็นไรเหรอวะ มึงดูหน้าอาจารย์ดิ กูแบบ พูดไม่ถูกอะ
นั่นดิ ถ้าผีมีจริงอะพี่ไข่ปลาแม่งไม่รอดแน่เลยอะ กูไม่อยากจะคิดภาพตามเลย ขนลุกอะ
พวกมึงอะนะ คิดแบบคนยุคใหม่ได้แล้ว ผีเผลอมันไม่มีจริงหรอก นี่มันยุค ห้าจี พวกมึงแม่งคิดแบบ พวกคนล้าหลังอะ ไร้สาระชิบหายเลยพวกมึงอะ
มึงอีกตัว ระวังตัวไว้เถอะมึงอะ เจอดีเข้าให้อะ จะร้องไห้ไม่ออก ปากดีไปเถอะมึงอะ
กูว่า มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยแก ดูจากพฤติกรรมของอาจารย์น้ำพุแล้วอะ แกแปลกๆไปปะวะ
อาจารย์น้ำพุ จริงๆแกก็เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วนะเว้ย แกเป็นคนที่ลึกลับอะ ลึกลับมาก ลึกจนไม่รู้ว่าจะลึกไปถึงไหนอะกูเองก็ตามเขาไม่ทันเหมือนกันว่ะ
คนมียุคก็เป็นแบบนี้แหละ อะไรก็ไม่รู้ เหมือนปู่กับย่ากูอะเดี๋ยวก็อารมณ์ขึ้น เดี๋ยวก็อารมณ์ดี เป็นแบบนี้แหละ คิดที่อะไรกันมากวะ
มึง แต่สิ่งที่พี่ไข่ปลาเขาทำอ่ะมันก็เกินไปปะวะ คนที่เขารักในสิ่งเนี้ยเขาคงไม่โอเคอ่ะ ขนาดกู กูยังไม่โอเคเลยเว้ย
โอ้ย ช่างแม่งเหรอมึงไอ้พวกรุ่นพี่พวกนั้นน่ะ ถ้าแม่งมีจริงๆนะ เดี๋ยวแม่งก็เจอดีของมันเองอะพวกเราอะ ไม่ต้องกลัวหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่กูอยากรู้อ่ะ พวกมึงเคยสังเกตกันปะ ว่าทำไมผีนางรำถึงต้องออกมาหน้าตาขาวซีด และออกมาพร้อมเสียงดนตรีไทยด้วยวะ พวกมึงสงสัยว่ากูปะ
โอ้ย มึงก็ช่างสรรหาคำถามมาถาม ถ้ามันไม่มีเพลงแล้วผีนางรำเขาจะรำยังไงเหรอวะ
เท่าที่กูได้ยินนะนะมึง พี่แม่งพูดเรื่องดอกไม้ผู้หญิงผู้ชายที่อะไรนี่แหละ
แต่กูว่าไอ้พี่นัทเนี่ยไม่ต้องเป็นคนอารมณ์สุนทรีแน่นอนเลยวะคารมแม่งสุดๆอะหาตัวจับยากชัวร์
นั่นน่ะดิ ตอนแรกอะกูปลื้มพี่เขามากเลยนะเว้ย แต่แบบเนี้ยก็ไม่ไหวว่ะ คุยคนเดียวซะแล้ว
หรือว่าแม่งยืนคุยกับผีวะ เฮ้ยแต่กูเคยได้ยินนะเว้ยว่าพวกรุ่นพี่จิตรกรรมแม่งเจอบ่อยด้วย
ผีเหี้ยมึงก็ปากหมาเดี๋ยวกูจะหาอะไรมาอุดปากมึงไว้เอาไหม
เฮ้ยพวกมึงเงียบๆดี กูจะดูต่อว่าเขาจะทำอะไร
เขาอาจจะไม่อยากให้เรามารบกวนหรือเปล่า
เฮ้ย แต่ก็ไม่แน่นะ เขาอาจจะแค่เหงา และกำลังชวนเราเล่นอะไรอยู่ก็ได้
มึงก็คิดได้เนาะว่าเขาเหงา มึงบ้าเปล่า ถ้าเขามาจริงแล้วมึงไปเล่นกับเขาเองเลยนะ
จริงไอ้ปุ๋ยมึงพูดขึ้นมาทำไมเนี่ย ถ้าเขาเหงาจริงนะ มึงไปเล่นกับเขาสองคนเลยไป
หมายความว่าเรามีหรือเปล่าพี่ ถ้าใช่ผมว่าพวกเราไม่รอดแน่ๆเลยว่ะ ไอ้เมฆ ตบปากตัวเองเลยพูดไม่ดูกาลเทศะเลยว่ะ
พวกมึงจะกลัวเหี้ยอะไรกันวะ คนก็อยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ
กูว่านะไอ้นักศึกษาแลกเปลี่ยนอะ เท่าที่กูสังเกตนะ สวยแต่หยิ่ง กูก็ไม่โอเคว่ะ
เดี๋ยว มึงรู้จักเขาแล้วเหรอ มึงไปตัดสินเขาอะ เขาอาจจะเป็นคนดี คนน่ารักก็ได้นะเว้ย
เออ
เออ แต่กูไม่รู้นะเว้ยว่าเขาดีหรือไม่ดีอะ แต่ที่แน่นะเว้ย เขาช่างน่ารัก ทั้งสวดทรงอกเอวเนี่ย โอ้โห สาวในฝันเลยว่ะ
มึงนี่จะมากไปแล้วไอ้ก่อน มึงรู้จักเขายังเหอะ มาทำลงทำรักเขาอะ มึงอะรักตัวเองให้ได้ก่อนเหอะ ก่อนที่จะไปรักคนอื่นอะ
มากไปวะ
ทำไมนุชมึงหึงมันไง ออกตัวเกินเพื่อนนะมึงอ่ะ น่าสงสารนะพวกมึงน่าสงสัยไหม
เออมึงแต่กูว่าเขาก็น่าสงสารนะเว้ย แม่งเหมือนคนมีปมอ่ะ มีเรื่องทุกข์ใจอยู่ในใจอ่ะ
ไอ้ตู พ่อมึงเป็นหมอดูอะถึงไปดูใจเขาออกอะ อย่างมึงเนี่ยนะว่าไม่ต้องเรียนหรอก ไปดูลายมือเขาหน่อยนะได้เงินเยอะกว่าอีก
อืมอีเข้ม
ของพวกมึงเนี่ย
กูจะดูให้มึงก่อนเลยคนแรก มึงมา
เออพวกมึง เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แม่งดูแปลกๆปะวะ แม่งดูเซอร์เซอร์สวยๆ แต่แม่งก็ ยังไงไม่รู้อ่ะ กูบอกไม่ถูกว่ะ
แปลกตรงไหนวะ กูว่าไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย แต่ที่แปลกนะเว้ย น่าจะมึงนะฝัน คนเหี้ยอะไร สวย น่ารัก แต่ไม่มีใครเอา
มึงอย่ามาตลก อย่ามาล้อปมกูนะ กูยิ่งเซ็งๆอยู่ ผู้ชายสมัยนี้แม่งเป็นอะไรกันก็ไม่รู้เว้ย มาบอกว่ากูสวยกูน่ารัก แต่ก็เทกูทุกคนเลยอะ
กูว่ามันก็แปลกจริงๆนะเว้ย มึงดูขนาดคนอย่างกูดิ ยังมีผู้ชายมารุมล้อม หัวกระไดไม่เคยแห้งเลยอะ
มึงอะ ควรตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างนะ ไม่ดูหน้าตาตัวเองเลย ไอ้ผู้ชายที่มึงบอกอะมีหางหรือเปล่าวะ มันสนะมันใส่
เมื่อมึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกหักหลังอะ มึงก็จะเกิดอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ ที่แบบ กูรู้สึกว่ามันจำเป็นที่มึงจะต้องยอมรับความจริงให้ได้ แล้วก็ ควบคุมอารมณ์ให้ได้อะ อืม
แต่อะไรมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ กูว่านะ ทางที่ดีที่สุด ไม่ต้องหักหลังกัน แค่จริงใจกันก็พอ
ตั้งแต่กูคบกับมึงมา วันนี้มึงพูดดีที่สุดเลยว่ะไอ้บอม
เออเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยพวกมึงวันนี้นักศึกษาแลกเปลี่ยนโคตรน่ารักเลยว่ะ เวลากูเห็นหน้าเขาทีไรนะ ใจกูแม่งเต้นแรงทุกทีเลยว่ะ กูรู้สึกโคตรโอเคเลย เวลาเรียนกูจะได้มีกำลังใจ
จ้าพ่อหนุ่ม in love
มึงนี่หน้าม่วงจริงนะไอ้ป้อง มึงชอบคนที่หน้าตาได้ไงวะ มันต้องชอบที่จิตใจเว้ย
เฮ้ย มึงจะไปว่ามันก็ไม่ได้เว้ย มันอะเป็นคน in love เป็นคนมีความรัก คนไม่เคยมีความรักแบบมึงอะไม่เข้าใจความรู้สึกหรอกเว้ย
ก็จริงนะ คนเรามันไว้ใจอะไรกันมากไม่ได้หรอก บางคนอะหน้าตาดีๆ แต่แม่งเหี้ยเหี้ยก็เยอะ
จริง
เออจริง
คิดยังกับว่าผีว่ะ กูได้ยินมาหลายเรื่องเลยนะ แต่ละเรื่องเหี้ยทั้งนั้นเลยว่ะ
ไอ้เผาหน้าแบบมึงเนี่ย กลัวผีมันด้วยเหรอวะ
พวกมึงรู้ปะ ผีอะ คือสิ่งที่มนุษย์เชื่อว่าอยู่ในสภาพลึกลับ มองไม่เห็นตัว แต่ก็อาจจะมาปรากฏตัวให้เห็นบ้าง มีทั้งคุณทั้งโทษ มีทั้งดีและเลวเว้ย
เอ้าแล้วผีกับวิญญาณแม่งต่างกันปะวะ เห็นบางคนบอกเจอผีมั่งแหละ เจอวิญญาณมั่งแหละ แล้วอะไรน่ากลัวกว่ากันนะ
โอ๊ย มึงนี่ก็ ผีอ่ะ มันก็เหมือนกับที่เอมันบอกนั่นแหละ แต่วิญญาณอ่ะหมายถึงสิ่งที่มีอยู่ในกาย เมื่อมีชีวิต
แล้วพวกมึงว่า ถ้าเกิดพวกเราทุกคนอะ ลบหลู่สิ่งพวกเนี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราวะ
โอ้ยพวกมึงไร้สาระไปกันใหญ่แหละ แม่งไม่มีจริงหรอก แล้วถึงมีมันจะทำอะไรพวกเราได้วะ
แล้วตอนนี้มันก็ดึกแล้วด้วย เราจะไปรบกวนอะไรใครเขา
เฮ้ยไอ้นี่ มึงก็ไม่รู้อะไร ดึกดึกดื่นดื่นแบบเนี้ยมันมีสิ่งแปลกๆอยู่เต็มไปหมดนั่นแหละ แต่ว่าพวกเราอะ มองไม่เห็นเอง
ไร้สาระว่ะ ไอ้เต๋าไอ้ห่า ถ้ามันเป็นผีจริงๆอะ เราเป็นคน มันจะทำอะไรพวกเราได้ อีกอย่างผีอะมันไม่มีตังค์เช่าที่อยู่หรอกนะ มันคิดอะไรบ้าบอวะ
แต่ยังไงก็เหอะ กูว่าพวกเราอ่ะรีบกลับกันเถอะว่ะ
เฮ้ย มึงเป็นอะไรมึงก็บอกพวกกูดีวะ มึงไม่บอกแล้วพวกกูจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ คือมึงกับพวกรุ่นพี่อ่ะเซตฉากหลอกพวกกูใช่ปะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมึงแม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะ ที่เอาความกลัวของพวกกูไปเล่นสนุกแบบเนี้ย
ใจเย็นดิวะเจนบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะเว้ย มันเพิ่งฟื้นมา ให้มันตั้งสติก่อน
กู กูไม่ได้สุมหัวทำเหี้ยอะไรกับรุ่นพี่ทั้งนั้นเลยเว้ย แต่กูแม่งเจอ เจอ
เจอเหี้ยอะไรของมึงวะ มึงทำกูกลัวหรือเปล่าเนี่ย
กู กูเจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่เว้ย แล้ว กูเลยเดินเข้าไปถาม แต่แม่งสิ่งที่กูเจออะ แม่งไม่ใช่ผู้หญิงนั่งร้องไห้ แต่แม่งคือ
คืออะไร
คือ
อะไรอ่ะ
ผี